นี้ที่ลำปาง
ครับ
เขากำลังที่จะสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวเราปิดท้ายด้วยเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนะคะสัปดาห์หน้าเชื่อว่าหลายท่านปักหมุดท่องเที่ยวในช่วงวันลอยกระทงและถ้าพูดถึงงานลอยกระทงในแบบล้านนาก็คือต้องบอกว่าเป็นงานยี่เป็งเจียงใหม่
อ่า ครับ
ค่ะยี่เป็งเชียงใหม่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะไปจุดผางประทีปรอบคูเมืองนะคะสามารถไปได้ค่ะวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่เขาชวนไปจัดงานเข้าสู่ปีที่สิบตามผางสี่แจ่งเมืองตาลประทีปพันดวงนะคะหมายถึงจะจุดผางประทีป หนึ่งพัน ดวง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ ทั้งหมดคือเรื่องเล่าเราขยายวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอยากจะชวนคุณผู้ชมทางบ้านร่วมสื่อสารกันเข้ามาแล้วก็อยากฟังเรื่องอะไรอยากจะเล่าเรื่องอะไรค่ะสื่อสารกันเข้ามาได้แล้วเราสองคนจะช่วยขยายให้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่นะคะพฤหัสและศุกร์หน้านะคะอย่าลืมว่าถ้าคุณเล่า
ครับ เราขยายครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ